น้ำอ่ะหลังนอไอ้ทางแค่ที่มันมีเหินนะ
เรามีช่วยเคสแค่6 คนอ่ะ ไม่มีใครช่วยสักคนอ่ะมีกูคนเดียว ไอ้เหี้ยแล้วกูต้องไปสู้กับพวกที่มันไม่ได้อุ้มอ่ะกี่คนอ่ะ <laughs> สู้ไง
ตามแลนส้มหน่อยได้ปะ มันไม่มีใครตามนะเพราะมันไปกันหมดแล้วไปเอาหลุย
ได้
แลนส้มแลนส้มแลนสเตเดียม
ว่า19หรือ20อ่ะตอนนี้ไม่แน่ใจเลยเป็นเคส
9
จบแล้วเนี่ย
เนี่ย
โอเคครับ
เดี๋ยวไปคุยกับทีซีดีกว่า
ดีนะ
ว่ายังไงบ้างอะครับทีซี
ก็บอกเขา บอกข้างต้นว่าจะรับผิดชอบอ่ะ
โอ้โหรับผิดชอบอดหลับอดนอน เนาะเราต้องได้บัตรประกันอย่างต่ำ15 ใบอะเอ้ยไม่เปิดรถล่ะ
จะ20เลยซ้ำ
เอ้ยใครเอ้ยเก่งการผมรบกวนอย่างหนึ่งได้ไหมจดให้หน่อยครับว่าใครเสียบัตรไปเท่าไหร่เดี๋ยวผมเสียให้คืน
ให้เจ้าตัวมาบอกก็ได้บอสตอนบางคนเขาไม่นี่
บอสตอส
ไม่ได้จำเลย
ไม่เป็นไรหรอ
ไม่ผมจะเอาโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมรับปากไปแล้วไง
คืออย่างนี้ดีกว่าบอสคือถ้าใครจะแบบประกันไปบอกกับบอสเดี๋ยวว่าไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยน่าจะ
โอเคได้ครับได้
แต่รอนี่ดีกว่าเดี๋ยวเขาก็จะ
ที่ไม่เอาก็คือไม่เอา
บ๊อบไปคุยเป็นไงบ้างครับบ๊อบไปคุยเป็นไงบ้าง
ไปคุยแค่แป๊บเดียวนะแล้วบอกพี่โนว่า
ตามจริงผมว่ามันก็ไม่ได้อะเนาะอย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นถ้าแบบว่าเราอยากซื้อเรื่องใครแม่งก็ไล่ชนแล้วก็รอแค่แบบมันบัฟกันนะเนาะ
จริงๆว่าอย่างนี้เว้ยคือทีซีนั่งไปด้วยถูกไหม เขาควรห้าม
มึงก็มาสิมึงก็มาทีซีดิ
โคตรปัญญาอ่อนน่ะแม่งเป็นการซื้อเรื่องที่โคตรปัญญาอ่อน
ผมติดคุกไอ้นี่อยู่พี่80 วิ
ไอ้นม
ว่า
มารับพี่ที่ไหน
โอเค
เจอกันทีซี
เอามาด่ากูต่อใช่ไหม
เราใช่ไหม
ด่าเพิ่มนะไม่ต้องด่าเพิ่มนะปล่อยก่อนเลย
อนุญาตนะครับ
ตอสพี่ต๊อด
ว่า
ผมเขาบอกว่า มีคนบอกฝั่งมันว่าผมอยู่ตรงนั้นมันเลยมาดักรอพี่เพราะว่างั้นอะ
ฝั่งไหน
ในตรงท่าเรือ
เดี๋ยวเคลียร์แค่สินสงครามก่อนครับ
เขาบอกว่าแอดมินบอกว่าให้ดูไม่ได้ครับเขาพูดอย่างเงี้ย
แล้วมันมีจริงไหม
ไม่รู้ว่าเอดมินเขาบอกว่า
กระเป๋า735ครับ
มีคนบอก
อะไรครับพี่โน
สินสงคราม 2M ครับ
อยู่เขาโอเคนะพี่มันปล่อย
เลขอะไรครับ
มันต้องเป็นการแบบว่าซื้อข้อมูลมัน
735ครับ
ใช่ใช่มันถามเลยถามเลย
ใช่มันต้องซื้อนะไม่งั้นมันถือโม story นะ
แก๊งอื่นอะไรมาส่งให้
BBC เดี๋ยวจะแจ้งค่ารอดก่อนนะครับ BBC กระเป๋าแล้วครับ
story มาแจ้งไปอะแจ้งไปดิ
ครับ
เออมันมาคนเดียวมาคนเดียวแล้วตอนนั้นมันก็ stream ด้วยมันก็บอกไปเลยผมก็ stream ผมก็ไม่รู้
โดนเราโดนคนที่41ช่วยอย่างเงี้ยหรอ
โอเค BBC เรียบร้อยครับ
ใช่
แยกย้ายได้เลยครับ
อารมณ์แบบว่ามีคนเห็นผมแล้วก็บอกตำแหน่งว่าผมอยู่ตรงนี้ให้มาดักรออะไรประมาณนั้นนะ
แจ้งดิแจ้งดิ
เดี๋ยวเคลียร์คนออกให้หมดเดี๋ยวพี่ขออยู่กับจันทร์อังคาร
อยู่บนเขา
อยู่ที่เลี้ยงหมูครับ
โอเคเลยครับ
โคเคนโอเคครับ
ถูกต้องครับ
ที่เลี้ยงหมู
เดี๋ยวเชิญห้องขวาก็ได้ครับ
ตรงเมื่อกี้เราเอาไปเยอะจัดเลยนะเสียแม่งมีปืนกดเรื่อยๆอะ
ยังไงเนี่ยพี่โน
รอเอ้ยเรียกพวกตอนพวกอะไรเข้ามาห้องขวาหน่อยตรงกลาง
ข่าวหนาหูจัดเลยเนี่ยยังไงนี่
สัญญา
ก็ไม่ได้เล่นนะผม JK Roblox
เอออ่ะ
โอเค อันนี้พี่ต้องขอโทษไว้ก่อนเลยต้องบอกว่าประเด็นเนี้ยผิดที่พี่แต่เพียงผู้เดียว
ผมไม่เคยโกรธพี่ครับพี่ตัดสินใจอะผมฟังพี่หมดอะ
คือพี่ต้องบอกก่อนพี่อะไปโฟกัสที่ปลายเหตุไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นเหตุเพราะต้องบอกพอพูดไปมันก็เหมือนแก้ตัวเนาะแต่คือความจริงตอนนั้นอะเรื่องมันจ่อเยอะพอเวลาเรื่องแม่งมาเยอะๆอย่างเงี้ยพี่แม่งไม่ทัน
ครับพี่ครับ
แต่สำหรับ
ไม่เป็นไรครับพี่ตัดสินใจไปแล้วด้วยไง
ผิดชอบในส่วนของพี่นะในส่วนของ TC และในส่วนของพี่เองพี่รับผิดชอบหมดเอาข้อแรกก่อนเดี๋ยวสินสงครามพี่รับผิดชอบอันนี้เป็นเงินของพี่เองบัตรประกันพี่รับผิดชอบของพี่เองเดี๋ยวพี่รับผิดชอบให้
ครับพี่
และส่วน TC ครับ
ส่วน TC ก็เดี๋ยวจะเพิ่มเป็นเหรียญให้ครับเป็นเหรียญทอง
เหรียญทองนี่คือสำหรับตอนนี้เราแพ้คือปกติจะไม่ได้เหรียญทองใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อือหือ
แล้วก็ในส่วนของบัตรประกัน20ใบอันเนี้ยเป็นเงินส่วนตัวของผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับ TC ผมรับผิดชอบทั้งหมด
ครับพี่
สินสงคราม 2M
ไม่เป็นไรครับพี่ผม
ไม่มันผิดที่ตอสพี่ผิด
โอเคครับพี่ได้ครับ
พี่ไม่ได้เป็นคนแบบน้ำเต็มแก้วพี่ผิดพี่ยอมรับ อันนี้พี่พลาดอันนี้บอกตรงๆเพราะว่าพี่
ได้ครับพี่
ไม่ได้ ต้องบอกว่าไงอ่ะพี่ไม่
ไม่ทำไมมีแค่พี่คนเดียวที่ตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะพี่
ได้ คือมันไม่มีใครมันไม่ฟังกันตี พอมีอะไรเกิดขึ้นมาอะไรปุ๊บอะพอเป็นเจ้าหน้าที่คนอื่นปุ๊บ ไม่เอาครับผมจะรอพี่โนผมจะรอพี่โนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยตี พี่ก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไร จริงนะเออ
มันก็ต้องแต่งตั้งใครสักคนที่เป็นรองหัวหน้าที่คอยตัดสินเรื่องได้ไม่ต้องรอพี่โหนมันก็ต้องควร
จริงๆมันมีแหละแต่ ส่วนใหญ่สุดท้ายแม่งก็ไม่สนนะมันไม่ฟังอ่ะตี
ไม่พ้นพี่โนอยู่ดี
ใช่มันวันนี้ก็ไม่เข้าใจจะทำยังไงมันก็
แล้วจะมายืนกันเยอะๆไว้ทำอะไรทั้งนั้นนะ
เขาจะมีในส่วนของ กิจกรรม มีในส่วนของครอบครัวตอนเนี้ยมันมีในส่วนของครอบครัวเพิ่มเติมเข้ามา มันก็เป็นรูปแบบคล้ายๆแก๊งอาตี๋แต่ มันจะเป็นครอบครัว กลุ่มละ8เขาก็จะจัดสรรปันส่วนเหมือนกันเป็น story ก็เหมือนพี่เลยเป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกันเพิ่มฝ่ายขึ้นมาแล้วเจ้าหน้าที่มันมีน้อย
อือหือ
ก็เลยแบบพอมันเริ่มมีครอบครัวเข้ามามีกฎมีระเบียบมีสตอคุยเรื่องคุยเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันก็เพิ่มเติมขึ้นมาแต่จำนวนเจ้าที่มีเท่าเดิม พอมันใหม่ปุ๊บอย่างมันก็เลยแบบ มันไม่ทันอ่ะ แต่เดี๋ยวจะทำทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้วางแผนอะไรทุกอย่างไว้แล้วแหละ
แล้วสรุปเรื่องนี้
ครับพี่ครับ
นี้ก็ยังไง
มันตีกันได้ไงครับพี่โนขอแค่แบบสรุปสักอีกสักนิดนึงนี่เรื่องนี้มันตีกันได้ไงครับ
เอาถามผมไหมล่ะผมจำได้
คือไอ้จุดเริ่มต้นอ่ะ เจ้าที่แจ้งมาพูดหมดถูกพอเริ่มจากอะไรนะรถชนใช่ไหมไล่บัมไล่ชน
ครับ ไล่ชน
อ่า แต่ในหัวกระบาลพี่ตอนนั้นอ่ะคือเรื่องมันเยอะพี่ก็เลยคิดแค่ว่า
ไล่บัมไม่เกี่ยว
อ่ะรถชนอ่ะกูปัดตกเลย
ไล่บัมไม่เกี่ยวแต่
อ่าถูกที่พี่โนบอกเมื่อวาน
อ่ะใช่ใช่ใช่
ด่าทีซีได้ยินใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ด่าใช่มันไปด่าว่าอะไร
อ่า
BBC แก๊งกากอะไรประมาณนี้นะ
อ่า
ครับ
แค่นั้นเองก็เลยเข้าระเบียบเรื่องคำพูดพี่ก็เลยโฟกัสตรงนั้นเพื่อ อะไรเพื่อจะได้รีบไปทำตรงอื่นต่อ
อ๋อโอเคครับ
สับเพร่าที่พี่เอง
อือหือ
อันนี้เลยตรงๆอันนี้ไม่แก้ตัวอะไรทั้งสิ้น
คือมึงด่าตรงไหนวะทำไมซีซีได้ยินด้วยวะ
แล้ว ไม่เขานั่งรถมาด้วยกันแต่แรกไงผม
เอาพูดปกติเลย
หน้าโรงพยาบาลครับหน้าโรงพยาบาลครับ
ขอ
พี่
บริเวณโรงพยาบาล
ใช่มีทีซีไม่คือมีทีซีอ่ะ
เขามันไล่บัมมาหน้าโรงพยาบาลครับ
เป็นเพื่อนกันเหรอเขาเป็นเพื่อนกันเหรอหรือว่าไง
ไม่ใช่ก็คือเวลาเราจะซื้อเรื่องเนี่ยเวลาเราโดนด่าหรืออะไรเงี้ยเราให้ทีซีปลอมตัวใส่ชุดแก๊งเราไปนั่งกับเราได้ด้วย
เพื่อยืนยันเรื่องกรณีเรื่องคำพูด
เหรอ
ใช่แต่ผมอะงงว่าเอ้ย
อืม
ถ้า TC นั่งมาด้วยแต่แรก TC ก็ต้องเห็นว่าเขา
ต้องเตือนเขา
ไล่บัมก่อนใช่
ตัวก่อเกิดตัวจุด
ใช่
แล้วแต่ TC ไม่เห็นเหรอ
เขาเห็น
TC เห็นแต่ว่า
เขาแจ้งพี่ด้วยแต่
ใช่ครับ
พี่ดันไปปัดตกเพราะว่าเอ้ยรถชน อันนี้ผิดที่พี่เอง
ในกรณีรถชนอ่ะผมคิดว่าเอ้ยถ้าเป็นรูปภาพมาว่าโดนบัมรถอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้พี่ปัดตกอยู่แล้วผมคิดว่าอย่างนั้นแต่อันนี้มันถ้า TC นั่งมาด้วย TC ก็ต้องเห็นว่า พวกผมอ่ะตอนแรกไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยเขามาไล่บัมแบบนี้
พี่ตีครับ
คือตอนนี้พี่ปัดสรรปัดส่วนทุกอย่างแล้วเดี๋ยวจะแก้ไขทุกอย่าง
เรื่องของอะพี่เรื่องของกระสุนเกาะอะไรเนี่ย
หมด
เขาคืนไหม
อย่างนี้ยังไงก็ขอประทานอภัยธนาคารทุกคนเลยจริง
โอเคแลกได้มั้ง
อันนี้ยอมรับ
พี่ฝากแลกให้น้อง
อันนี้เฉพาะพี่แต่เพียงผู้เดียวนะคนอื่นเขาทำเจ้าหน้าที่คนอื่นทำถูกต้องหมดแล้ว อันนี้เป็นที่ผมคนเดียว ก็เดี๋ยวบัตรประกันทั้งหมด20ใบผมรับผิดชอบให้
แล้วเหรียญทองเนี่ยเอาไปแลกของได้เลยไหมให้น้องๆที่
ได้เลยครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ได้เลยครับได้เลย
แลกที่ตรงไหนครับพี่โน
ด้านนอก
ได้กี่เหรียญอะพี่ได้กี่เหรียญนี่
สองทอง
สองทองนี่ไม่ใช่สองคนดิพี่มันเกาะมันกิฟได้เนี่ย
มันมีทั้งกิฟได้และกิฟไม่ได้มันมีหมดเลย
ก็ก็ดำกีได้นะครับ
มันมี มันมีแบบเป็นอะไรนะไอ
ได้ซีเป็นสายลับ
แล้วแต่เลือกเลย
ทุกคนทำได้
มัน
อันนี้เราเลือกกล่องฟ้า อันนี้เราเลือกกล่องฟ้าเลย มันจะเป็น supply 20บล็อกในนั้น
มันจะเป็น supply
อ๋อ20
แต่ว่ากล่องแดงอ่ะไม่ต้องเลือกนะ เพราะมันจะเป็นเกาะแดงเดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาไอ้เนี่ยแลกอีก
อ๋อแลกกล่องฟ้า
พอมันเป็น supply เนี่ยกดใช้ปุ๊บมันจะ full ทุกอย่างเลยเกาะอะไรทุกอย่าง
หนึ่งกล่องหนึ่งกล่องย่อยในนั้นอ่ะคือมันจะ full ใช่ไหมครับพี่
ใช่
อ๋อ
supply box full ต่อหนึ่งคน
พี่โนครับแล้วผมก็ถามนะครับไอ้บัตรประกันเนี่ยพี่มันต้องเสียค่า trade ไหมครับพี่หรือว่าพี่ trade ให้ได้เลย
มันไม่ได้เป็นบัตรมันเป็นเงินครับ
อ๋อเป็นเงินแทนโอเคได้ครับ
พี่จะให้เป็นเงินไปแล้วเดี๋ยวเราไปหาซื้อเอาให้ราคาตลาดเลย
ผมมีคำถามอีกครับพี่คือเรื่องเกิดจากเขาใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วพวกผมมี protect อยู่เขาโดนเรื่องเขาโดนปรับไหมเรื่องที่ผมมี protect อยู่แล้วเขามาไอเนี้ยมา bump ไล่ bump ก่อกวนอย่างเงี้ยทั้งที่แบบ
ตอนแรกก็ว่าจะถามเหมือนกันครับแต่ไม่กล้า
ก็สุดท้ายมันก็วนกลับมาที่เป็นความผิดของพี่เองที่พี่ไม่ได้ไป
ไม่หมายถึงว่าถ้าเกิดขึ้นอีกพี่หมายถึงถ้าเกิดขึ้นอีกอะไรอย่างเนี้ยกรณีแบบต่อไป
ไม่ใช่คือ
ถ้ากรณีต่อไปใช่ไหมหลังจากเนี้ย JK มาแจ้ง TC ได้เลย
และไอตอนแรกอะครับพี่ตอนแรกอะที่เขาไล่บัมอะ
ใช่มัน
ไม่มีผลย้อนหลังเหรอ
ใช่มันควรจะมีผลย้อนหลังนะพี่มันคือเรื่อง
ที่แบบว่าเขาไปตีโดยที่แบบอีกฝั่งนึงยังมี protect อยู่อะ
คือเล่นงัดร้านแล้วทีเนี้ยทุบไปแล้วอะไรไปแล้วก็แบบว่ามาไล่ขับชนข้างนอกแบบไม่ให้พวกผมเข้าร้านอะแบบสกัดข้างนอกอย่างเงี้ย
protect ก่อแตกนี่เหรอ
คือผมว่ามันเรื่องคนละเรื่องกันนะพี่คือเรื่องพวกผมอะผมไม่ได้เป็นคนก่อไงแต่เขามาทะลุ protect เลยอะทะลุ protect พวกผมอะ
คือตอนนี้ปัญหาเรื่องการรถชนหรือว่าการ bump รถเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาอยู่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พี่ต้องหารือในที่ประชุมครั้งถัดไปซึ่งเร็วๆนี้มีหลายเรื่องที่ต้องมานั่งถกกันแล้วก็ขออยากให้ทุกคนออกความคิดเห็นแล้วก็แสดงความคิดเห็นทุกคนอันเนี้ยเดี๋ยวพี่จะไม่รออะไรแล้วเดี๋ยวจะระบุวันเลยแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มอยากได้แบบไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวลุยกันเลย
รถชนกับบัมรถมันแยกกันง่าย
ใช่อันนี้มันแยกกันง่ายมาก
ใช่แยกออก
มันตรงตัวอยู่แล้วเจตนาคนเรามันไม่เหมือนกัน
ใช่
ถ้าแบบชนก่อกวนอย่างที่ผมไปฟาร์มอย่างเงี้ยผมไปฟาร์มแร่เหมืองปุ๊บแม่ง bump ผมไม่ให้ผมทำงานอย่างเงี้ย
แต่ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าการที่เป็นหลักฐานอ่ะการที่ใช้หลักฐาน F12 อ่ะมันก็เป็นแค่รูปภาพ
ใช่
สุดท้ายคำพูดคนที่มาแจ้งอ่ะมันบิดเบือนได้
ใช่สมมุติผมไปไล่ชนพี่เงี้ยแล้วผมถ่ายรูปมาว่าพี่อ่ะชนผมแล้วรูป
ขออนุญาต OC นะครับมันเป็นไปไม่ได้มันจะไม่เหมือนกับการเป็น overlay แน่นอน
ใช่ใช่ครับผมอันนั้นผมเข้าใจ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาหารือว่าระเบียบต่างๆเดี๋ยวพี่เตรียมไว้หมดแล้วอะไรที่เป็นปัญหาอยู่ณตอนนี้เก็บไว้หมดเลยเดี๋ยวยังไงเรามาคุยกัน
เขาก็ไม่โดนอะไรย้อนหลังใช่ไหม
ใช่เขาไม่โดนเลยใช่ไหม
เดี๋ยว
คือตรงนี้เลย
มันคือการก่อกวนนะพี่
เอาง่ายๆนะถ้าพี่ตีผมถ้าเป็นใจเขาใจเราถ้าเป็นเขาเขาก็เอาเราสุดเหมือนกันตรงเนี้ย
เดี๋ยวพี่ขอหารือกับทางเจ้าหน้าที่แล้วทุกฝ่ายแล้วเดี๋ยวพี่จัดการดำเนินการเลย
แต่อาจจะต้องรับอีกฝั่งด้วยนะพี่เพราะว่าเขา
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ไอ้นี่แน่นอน
มันผิดที่พี่รับเพียงผู้เดียวมันอันนี้ไม่โทษใครเลยอันนี้ผิดที่ตัวพี่จริง
ครับไม่เป็นไรครับพี่ครับ
ใครจะเป็นคนรับดีครับ
เดี๋ยวพี่ตีครับพี่ตีครับ
อาตี๋
ใครเสียก็ไปเอากับพี่ตีเอานะขอบคุณมากนะเว้ยน้องๆที่เข้ามาเล่นขอโทษนะครับ
คิดแป๊บนึง
ไม่เป็นไร
ขอโทษ
2M
ขอโทษเพราะว่าเราไปพร้อมกัน
โอเคครับเก่งกัน
ขอคิดเงิน
พี่โนครับพี่โนครับ
ครับ
ถ้าเป็นการแบบว่าต่างฝ่ายต่างแบบจะเอาเรื่องอย่างเงี้ยแล้วเราติดใบไว้ได้ไหมครับพี่ถ้าสมมุติวันนั้นเรายังไม่พร้อมอย่างเงี้ยครับ
ก็ติดแผลกันได้มีทำสัญญาได้ครับ
อ๋อมันติดแผลได้ใช่ไหม
ติดแผลแต่ถ้าเขาไม่ยอมอะครับพี่
ถ้าเขาไม่ยอมทำไงครับ
ไม่เหตุทุกอย่างพี่ต้องสอบสวนและสำเร็จว่ามันเล่นได้แล้วนะ
อ๋อถ้ามันเป็นแผลเล็กๆก็ติดได้ใช่ไหมครับ
ใช่ยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือว่าเป็นการกระทำไม่ว่าจะพลาดไปต่อยไปใช้อาวุธปาดโดนหรืออะไรก็ตามถ้าเรามีหลักฐานส่งมา
กี่ปีแล้ว
เนี่ยพี่จะเรียกทั้งฝั่งเขาและฝั่งเรา
มันยังมีช่องโหว่
มาเสร็จปุ๊บรับรู้รับทราบว่าเกิดประเด็นนี้เกิดขึ้นจริงๆพี่ก็จะลงในระเบียบสัญญาให้
ถ้าเราบอกว่ายังไม่พร้อมก็แปะไว้ได้ถูกไหมพี่ถ้ามันไม่ใหญ่มาก
case study
แต่ถ้ามันใหญ่มากก็คือต้องเล่น
เป็นคนโดนนะ
โอ้โหอะเราต้องเป็นคนโดนด้วยเหรอ
ถ้าแล้ว
ฝ่ายโดนกระทำไง
แล้วถ้าต่างฝ่าย
ทั้งฝ่ายกันทั้งฝ่ายโดนและฝ่ายทั้งสองฝ่ายเลยมันอยู่ที่ต่างกรรมต่างวาระต่างเหตุกันอยู่ดี
หมายถึงว่าอย่างนี้ครับพี่โนถ้า
ยกตัวอย่าง
สองฝ่ายอ่ะอย่างผมยกตัวอย่างเหตุการณ์เนี้ยถ้าเขาบัมรถผมใช่ไหม แล้วผมด่าเขาแล้วก็เรียกกันมาคุย TC แบบสมมุติว่าไม่มี protect นะพี่เรียกกันมาคุย TC ปุ๊บแต่วันเนี้ยผมยังไม่พร้อมแต่เขาจะเล่นวันเนี้ยจะเล่นให้ได้เลยแต่ผมก็บอกว่าไปเล่นวันอื่นอย่างเงี้ย แล้วผม
สุดท้ายมาดูกันจุดเริ่มไง
อ๋อ
เขาเริ่ม
อ๋อเขาเป็นคนเริ่มเราแปะไว้ได้
ใช่
อ๋อ
เราเป็นผู้เสียหาย
แต่ถ้าเราไปเริ่มเราก็แปะไม่ได้ถ้าเขาจะเล่นวันนั้นถูกไหม
ใช่
เข้าใจถูกเนาะโอเคนั่นแหละแฟรงค์ถูกแล้วก็เหมือนรอบเนี้ยที่เราไปเริ่มแล้วมันแปะไม่ได้ที่แฟรงค์บอกว่าแปะได้
อันนี้เขาเริ่มนะพี่เขาบัง
ไม่ตอนแรกไงถ้าแบบไม่มีเรื่องเนี้ยตอนจริงอ่ะถ้าในมุมตอนแรกอ่ะนะ ถูกไหมพี่โน
อันนี้พี่มอบเลยว่ามันผิดที่พี่เลย
ใช่ใช่ใช่ครับเข้าใจก่อนที่จะนั้นนะ
พี่ตีสวัสดี
อันนั้นแหละในตอนแรกที่ผม เข้าเมืองมาปุ๊บนะผมคิดว่าเอ้ยทำไมเราไม่แปะแผลอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ได้เป็นคนเริ่มผมก็ถามไปถามมา
แต่พี่โนบอกว่ามีปากเสียงกันไง
มันไปสำเร็จตรงที่ว่าเราไปด่าเขาพี่ไปตรงนั้นไง
ใช่ใช่ใช่คือพี่โนเขาดูไม่
เข้าใจเข้าใจ
ครับ
เพราะว่าพูดมันอาจจะดูเหมือนแก้ตัวว่า
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไร
ขอโทษจริงๆ
ครับพี่
พี่ยอมรับเลยก็เดี๋ยวพี่รับผิดชอบทุกอย่างเลย บัตรประกัน20 ใบใบละเท่าไหร่ครับบิน
ครับ
บินอยู่ไหนใบละ150,000ป่ะ
250,000
แซมจะปิดอยู่แล้วยังมาหารืออุดช่องโหว่อีกเดี๋ยวหารือยัน GTA ภาคหน้านะ
สมมุติถ้าแปะ5 รอบเป็น100 ใบเล่นทีเดียวได้ไหม
ฮัลโหลพี่
ว่า
ต้องเคลียร์ทีละแผล
ต้องคุยกันให้ได้
ขอเรียนห้องหน่อยครับ
ถ้าคุยกันไม่ได้ก็พี่จะสรุปให้เองถูกไหมครับ
ใช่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  เดี๋ยวพี่ขอคิดเงินแป๊บนะครับ
5 ล้านพี่
อันนี้
5 ล้าน 20 ใบ
5 ล้านนี่คือ5 ล้าน 20 ใบ
2 ล้าน 5
5 ล้านใช่ไหมอันนี้คือบัตรประกัน
ฟ้ามานี่
สงครามเมื่อกี้2 ล้าน
คุยอะไรอ่ะ
เป็น7 ล้าน ถูกไหม
ใช่ครับพี่
อาตี๋ก็ปะอาตี๋ไปแล้วครับ
451ครับ
อะไรนะ
ทำทรงมีเสียงนะเว้ยเนี่ย
อ๋อ
ทำทรงเลย
อ่ะเอาไหมครับ
เหรียญทอง
แล้วก็เหรียญใครจะรับครับอาตี๋รับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ได้ ว่าเขา
อันนี้ขอโทษจริงๆอันนี้ผม
คือเอาจริงๆอ่ะผม ticket ใช่ปะเขาลงมาแล้วแบบลงขึ้นใส่ผมเลย
เหรียญของ TC ทุกอย่างตอนนี้ปล้นไม่ได้เลยพี่
พี่แป๊บพี่แป๊บมานี่หน่อยพี่ชาย
พี่โด
ไอ้ใคร
ที่ไม่อ่านแชทผมเลยเนี่ย
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับพี่โนไม่เป็นไรนะพี่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับพี่ตี อันนี้
ทางไหน
อันนี้ไม่แกน่าจะขวามือนะ นี้ปะวะนี้พี่เหรียญทองมั้ย
พรีเมียมเนี่ยนะกล่องสีแดงนะ
พิมพ์
เอ้ยกล่องสีฟ้าปะ
สีฟ้ามันจะเป็นใช่ใช่ต้องเป็นสีฟ้า
ใช่ใช่อย่าแลกสีแดงพี่มันเป็นเกาะแดง แลกฟ้า
แล้วสีเงินเอาไปแลกอะไรอ่ะ
เป็นตีตูดเมื่อวาน
เงินปกติมาตินจะแลกกระสุน
กระสุนเนี่ยพี่
ปกติ
แลกระสุน